วันนี้โอ้โหพี่น้อง <laughs> เราพี่น้องเป็นไงบ้านนั้นอะเดี๋ยวไปบุกบ้านนั้นก่อนก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลยระเบิดประตูเลย
หนีเด้อหนีเด้อ
มันไม่โดน damage ด้วย
ว้าย
โอ้โฮปาอะไรวะน่ะ
ว้าย
มันไม่โดนเลยนั่นน่ะ
เอาไปไปไป
55เอง
เฮ้ยเห็นคนไหมเนี่ยตีมันที่ประตูอะ
ไม่ได้
ดีไอ้นี้ตีได้ตีได้ทีละสองไปทีละสองช่วยกันตีอะแป๊บเดียวเนี่ยช่วยกันตีได้ไหมเอาขวานนั่นแหละตีอะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเดี๋ยวมันก็แตกมันเริ่มจะแตกประตูมันเริ่มจะแตกถ้ามันมีอีกชั้นเรากลับบ้านเลย
ตีไป เฮ้ยเดี๋ยวดูกระจกดูกระจกดูในกระจกดูในกระจก
<laughs> อะไร ทำไม
นี่เธอมองกระจกดีๆมองกระจกดีๆถ้าเปิดเข้าไปอะ นี่
โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
<chuckles>
ป้อมปืน
ดูสังเกตด้วยว่าข้างในมันคืออะไร
ไม่เดี๋ยวใกล้แตกปุ๊บให้คนเดียว
เอ๊ะแต่ตีได้ใกล้แตกแล้วก็รอยิงป้อมปืนให้แตก
ใกล้แตก คนแบบใดโจรอาณาถ่ายจริงเลยเว้ย ฮึบฮับฮึบฮับอย่าให้ใครดูเชียวนะ stream อะ <laughs> โคตรอนาถา เจ้าของบ้านเห็นคงภูมิใจ
โอเคเอา ยิงได้ยิงได้ยิงได้ยิงป้อมปืนเลยทีเนี้ย
มันทำงานไหมมันทำงานไหม มันต่อวงจรไหมอะ
เข้าใกล้อะถ้ามีรัศมีมันอะ ระวังระวัง
เดี๋ยว
แย็บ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 
ถ้าเข้าไปข้างในมันจะยิงไหมวะแต่เขายิงได้เขามีอันนี้
แย็บ
มันมีกับ
โอเคโอเคนั่นไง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 
มันมีกับดักมันมีกับดักมันมีกับดัก1
ตาย
2 3พร้อมกันต้องมีคนหนึ่งรอด1 2 3ลง
ลงอย่าพึ่งไม่ลงไปทำไมล่ะ
เอา เฮ้ยเดี๋ยวตีให้ password 1 2 3 4
เออใกล้ละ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 
5 5 5 5 0 0 0 1 0 1 0ไปลุยกันต่อประตูบานที่2นี่จะเป็นบานสุดท้ายที่เราจะได้ของละมั้ง
ประมาณนี้
สภาพโจร500ยังไม่ถึง <laughs> โจร150เพื่อนอีกนิดนึงเพื่อน เราสู้กันอีกหน่อยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเข้าไปเจออีก3บานก็กลับบ้านเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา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 
อะไร ไหน
มันมาไหมน่ะมันมาไหมน่ะ
ไหนรู้ได้ไง
เห็นไหมน่ะ กระเป๋าเนี่ยดูดิเห็นไหมน่ะมันเข้ามาแล้วน่ะ
ไหนวะ
อะไรน่ะน่ะมันจ้องมันจ้องอยู่น่ะมันจ้องอยู่น่ะ
เราเฮ้ยเราก็รู้มาดิเราไปตั้ง3คนน่ะ
กลัวมันแค่สร้าง
เฮ้ยเสียงมันชักเสียงมันจะปาระเบิดมันจะปาระเบิด
ตาย
มันปาระเบิดมาปาระเบิดมาเอาดิวะประตูก็เจ็บเหมือนกัน
ตาย
ปาเลยไม่เจ็บ ไม่เจ็บปาอีก ปามา ไม่เจ็บ ไม่เจ็บอยู่แล้วประตูมันจะแตกประตูมันจะแตก มันจะเอาอะไรมาอีกมันจะเอาอะไรมาอีกมันไปไหนหรอวะระวังออกไปข้างนอกนะมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในอยู่มันเลงมันเลงเห็นไหมป้าเพื่อนมันเลงอยู่มันเลงอยู่ มันทำอะไรอีกอะมันทำอะไรอีกจะเอาอะไรไปอีก
มันไม่กล้าออกมาก็กลัวเรามีปืนเหมือนกัน
มัน จะเอาปืนมายิงมันจะเอาปืนมายิง ไม่เจ็บไม่เจ็บมีทำอะไรเหมือนกันวะ ไม่เจ็บไม่เจ็บตีต่อตีต่อเคยเห็นไหมโจรมึนอะมันถือ AK รอแล้วน่าจะแค่ปืนเขียวเหมือนเรา smoke มาเลย smoke มาเลยไม่กลัว smoke ไม่กลัว นี่มันถือปืนรอแล้วมันถือปืนรอแล้ว ถ้ามันใกล้แตกปุ๊บพวกเธอต้องลงมาชาร์จมันนะ เธอจะปล่อยฉันเอาขวานตีมันไม่ได้นะอ๋อทางออกมันคือทางนี้หรอมันเตรียมอาวุธไว้มันเตรียมอาวุธไว้
ตี
มันจะปาขวดอีกรอบ มันจะปาขวดอีกรอบมันรอเตรียมจ่อ
ใกล้แตกแล้วบอกใกล้ๆแล้วบอกใกล้ๆแล้วบอก
มันเตรียมจะจ่อแล้ว แกไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ มอบซะเถอะเพื่อน นี่ โจร150ปะเนี่ย <laughs> คือเรามันต้องดังกระชอน แก๊งขวานซิ่ง มันกำลังลนมันกำลังลนมันจะปาระเบิดไปอีกนะเพื่อนระวังนะมันกำลังจะปาระเบิดไฟ <laughs> มันเล็งรอมันเล็งรอในมือมันถืออาวุธ ในมือมันถืออาวุธหนักอะไรวะมี 3คน
เขาบอกหยุดก็หยุดนะอย่าตีนะ
ได้
เดี๋ยวตีไปเดี๋ยวเราสโมกก่อนแล้วเราค่อยตีมันจะได้ปาระเบิดไฟไม่ได้
โอเคโอเคเราสมมติก่อนมันจะได้งงๆนะจะดังก็วันนี้แหละพี่จะดังแบบไหนล่ะวันเนี้ย เอาดิวะ เก่งขวานซิ่งได้ถือกำเนิดตีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันเล็งรอแล้วมันพร้อมปาระเบิด
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใกล้แตกแล้วนะเนี่ยประตูใกล้แตกแล้วนะ
อะไร เพื่อนถือปืนไว้เพื่อนถือปืนไว้เพื่อนถือปืนไว้
เพื่อนถือปืนไว้นะเดี๋ยวเราทุบเองเพื่อนถือปืนไว้เลยเดี๋ยวเราทุบเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว พอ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 ก่อนใจเย็นใจเย็นพอก่อนพอก่อนให้เพื่อนเตรียมตัวถือปืนก่อน
โอเคพร้อมยังพร้อมยัง
ตีเลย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 
smoke มา smoke อยู่ไหน smoke อยู่ไหนเอา smoke มาด้วย
เออตีเลยตีเลยตีเลย
โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินโอ้ยไม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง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 ออกมาออกมาออกมาอย่าตี
อะไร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 โอ้ยไฟไหม้ทั้งตัวไฟไหม้ทั้งตัว
โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นมันไปปาไฟปาไฟลงไปตีใหม่ทีนี้ลงไปตีลงไปตีเพื่อนเตรียมตัวยิง ไปไป เดี๋ยวตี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 
ตีอยู่ตีอยู่เข้ามาได้เข้ามาได้มันโดนมันโดนมันโดนฟาดฟาดด้วยขวานล้มแล้วฉันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
สวยสวย
เอามันได้มันได้เพื่อนเอามันได้
ชุบก่อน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  ยิงยิงบิ้ว ยิงมันยิงมันยิงมันสวยวันวันวัน
ปึ๊บล่วงตีบิ้วเร็วเพื่อนตีบิ้วเร็วเดี๋ยวมันเกิด
ระวังมันเกิดระวังมันเกิดยิงบิ้วยิงบิ้วยิงบิ้วเดี๋ยวมันเกิด
โอ้ย เอาศพมันก่อนเอาศพมันก่อนเอาศพมันก่อนอาวุธไม่มีฉันไม่ได้เลยในชีวิตฉันมีแต่ขวาน เธอก็ไม่แบ่งปันอาวุธฉันหน่อยเนาะ
ค่อยไปแบ่งกัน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 เกิดมาแล้ว
โอ้โห มา แตกอย่างเนี้ยมันอีกเท่าไหร่เนี่ย เรียบร้อย
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เป็นของเรา
ขวานจริงก็ได้
สำเร็จขอโทษด้วยนะ
อุ้ย การ์ดการ์ดการ์ดเอาไปเอาไปเอาไป
นายโชคร้ายละเพื่อนมาเจอโจรโชคไม่ดีแล้วแหละเอาขวานไปด้วยเพื่อไปฟันหลังต่อไป